สวัสดีครับ มือใหม่โหวตไม่ได้ โพสต์ก็ไม่ได้นะครับ มาดูกันนะครับว่าจะต้องทำยังไง เดี๋ยวนะครับ ก็สำหรับสมาชิกนะครับ ในชุมชนไทยนะครับที่ไม่ว่าจะอยู่ทั้ง Steem หรือ Hive นะครับ ก็เจอสถานการณ์แบบนี้เช่นเดียวกันทั้งหมดนะครับ แต่แต่ทาง Steem เนี่ยจะดีกว่าหน่อยก็ตรงที่ทาง Steem เนี่ยเขามีให้ยืมก่อนนะครับ สิบห้า เหรียญนะครับ สิบห้า เหรียญเหรียญเหรียญที่ผมพูดถึงเนี่ยผมให้เข้าใจว่าเป็นเหรียญ เอส พี นะครับไอตัวเนี้ยมันเป็นเหรียญ เอช พี ถ้าเป็น เอช พี ก็คือ High Power นะครับ ถ้าเป็น เอส พี ก็คือ Steam Power นะครับ ก็ให้เข้าใจกันประมาณนี้นะครับ รู้ว่าจะทำแยกดีนะอ่างั้นเอาเป็น Hive ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมจะพามาแก้ปัญหาว่า เอ๊ะทำไมเราไม่สามารถที่จะโพสต์ได้นะครับ หรือว่าโหวตได้ ถ้าโหวตไม่ได้เนี่ยก็เพราะว่าพลังนะครับ ตรงข้างบนนะครับ สีเขียวเนี่ยมันมีอยู่สามขีดเห็นไหมนะครับข้างบนเนี่ยจะเป็นพลังนะครับ เป็นโหวต power นะครับ ที่สามารถโหวตให้กับเพื่อนๆได้นะครับ มูลค่าการโหวตก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะครับไอ้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นี่นะครับ ก็ตอนนี้พลังเรายังน้อยนะครับอย่างคุณน้องแก้มสายลักกี้นะครับ ก็คืออันนี้บัญชีของคุณภรรยาผมเองนะครับ ก็พลังยังน้อยอยู่นะครับ เพิ่งเริ่มโพสต์ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะโพสต์ผ่าน D-Boost เป็นเป็นหลักเลยนะครับ ก็คือเป็นโพสต์สั้นๆ เพราะว่าเหมาะกับคนที่ไม่ค่อยจะขี้โม้นะครับ เหมือนผม ถ้าถ้าขี้โม้เยอะๆ เหมือนผมดิ เออ ถ้าขี้โม้ เดี๋ยว ถ้าโม้เยอะๆ เหมือนผม เออ จะโพสต์ได้หมดนะครับ โม้ไปเรื่อยนะ แต่ถ้าคนโม้น้อยๆ ไม่ค่อยพูดนะครับ หรือพูดได้ไม่เยอะอะไรประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะโพสต์สั้นๆนะครับ ใช้ D-Boost ในการโพสต์นะครับ ส่วน D-Boost นะครับ เขาก็สามารถโพสต์ยาวได้เหมือนกันนะครับ เนี่ย บล็อกนะครับ บล็อก D-Boost นะครับ สามารถเข้าคลิกที่นี่ มันก็จะวิ่งไปที่บล็อกที่สามารถโพสต์ได้เยอะๆได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ลองนะครับ มีลิงก์แนะนำของเราด้วยนะครับ โอเค กลับมาที่ของคุณภรรยานะครับก็คือว่าติดปัญหาว่าเวลาโพสต์ก็บางทีก็จะโพสต์ได้แค่วันละเรื่องนะครับ แล้วก็พลังนะครับ traffic นะครับ network ที่ใช้อยู่หมดลงอย่างรวดเร็วนะครับ ก็ทำให้ไม่สามารถที่จะโหวตได้ เอ้ย ไม่สามารถที่จะโพสต์ได้นะครับ ก็มีตรงนี้นะครับ อธิบายก่อนนะครับว่าตรงนี้คือโหวต ตรงนี้คือดาวโหวตนะครับ ก็คือกดไม่ถูกใจนั่นเองนะครับที่ไหนมีบ้าง YouTube มีนะครับ แต่อันเนี้ยก็คือแน่นอนว่าไม่แนะนำให้ไปดาวน์โหวตใครนะครับ เพราะว่าสมมติเราไปดาวน์โหวตปุ๊บ ถ้าคนที่เขามีชื่อเสียงนะตรงนี้นะครับนี่ เยอะกว่านะครับมาดาวน์โหวตเรา มันจะทำให้เราเนี่ย ยังไงอ่ะมันเหมือนกับขึ้นช้านะครับ เหมือนได้คะแนนชื่อเสียงช้า แล้วก็รางวงรางวัลอะไรพวกนี้มันก็จะได้ช้าด้วยได้น้อยด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือมันไม่ดีอ่ะประมาณนั้นนะครับ ก็ไม่ต้องไปดาวใครเนาะนะครับ เราก็มีแต่โหวตให้แล้วกัน นะครับ แล้วก็ข้างล่างก็อย่างที่บอกนี่ก็คือ Network หรือ Traffic ในการใช้แพลตฟอร์มนะครับ ก็ เหมือนกันนะครับ ตรงนี้สามารถฟ้องบัญชีของเราโดยตรงนะครับ ไม่ว่าเราจะไปเล่น แพ็กดี หรือ D-Boost หรือว่า eCanC หรือแพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่นะครับ จะเป็น T-Speak ที่สำหรับทำวิดีโอ D-Tube วิดีโอเหมือนกันนะครับ ก็ ก็ใช้ตัวในการดูบัญชีตัวเดียวกันนะครับ ก็คือ Traffic แต่อย่างผมเนี่ยนะครับก็คือออยู่มานานแล้วทำมานานนะครับ มูลค่าบัญชีก็พอได้ระดับหนึ่งนะครับ Traffic ก็จะแน่นปึ๊กอยู่นะครับ จะโพสเอ้ยจะโพสแหมจะโพส จะโพสจะโหวตยังไงก็ตามสบายเลยนะครับ อันนี้ สามปีนะครับสามปี อันนี้น่าจะหนึ่งสัปดาห์นะครับ เริ่มเข้าเมื่อไหร่ เดี๋ยวนะ สามารถเข้าไปดูบัญชีเขาได้อยู่นะครับ โอเค อ่าไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยดูนะครับ ก็ผมจะมาแก้ปัญหาตรงนี้ให้กับคุณภรรยา เพราะว่าผมมีแนะนำเพื่อนไปนะครับ ล่าสุดนะครับก็คือคุณ ณัฐภักดิ์หรือพี่จินนะครับ แนะนำพี่จินไปนะครับ แล้วเขาแนะนำให้ผมนะครับ ผมคนแนะนำเนี่ย ให้ ไปมอบหมายพลัง power ให้กับ คนที่เราแนะนำมา เขาจะได้โพสต์ได้นะครับ แล้วก็มีกำลังนะครับ อันนี้ดอกเบี้ย เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับ อันนี้นะครับนี่เขาบอกนี่นะครับ ภาษาอังกฤษไม่ใช่ปัญหา ถ้าเราอยู่ในโคมนะครับ คลิกแปลภาษาได้เลยนะครับ นี่นะครับ คุณณัฐภักดิ์เข้าร่วมให้โดยผู้อ้างอิงของคุณโปรด ดูแลผู้ใช้ใหม่นี้ วิธีจะช่วยก็คือจัดการหาแหล่งข้อมูลด้านการศึกษาและมอบหมาย High Power ให้กับพวกเขาเพียงเล็กน้อยนะครับ การมอบหมาย High Power จะช่วยให้ผู้อ้างอิงของคุณมีเครดิตทรัพยากรนะครับ ก็คือ Network นั่นแหละนะครับ เครดิตทรัพยากรขึ้นมา มากขึ้น ซึ่งจะช่วยให้คุณณัฐภักดิ์เนี่ยทำธุรกรรมได้มากขึ้นในแต่ละวันนะครับ นี่ ปึ๊บคลิกไปที่อ้างอิงนะครับ นี่นะครับ อันนี้ลูกสาว แนะนำโพสต์ได้ไม่กี่ครั้งก็เลิกละ นะครับ ผมก็ตั้งค่านะครับ สามารถตั้งค่าผู้รับผลประโยชน์ได้ เวลาเราโพสอะไรเงี้ย ก็ ส่วนหนึ่งก็วิ่งไปหาคุณลูกสาวนะครับ อันนี้จะเป็นผู้แนะนำเรานะครับ ลูกทีมมาเรียกว่าลูกทีมก็ได้ เพราะว่าบล็อกเชนโซ่เครือข่ายของผมนะครับ ก็คือคุณณัฐภักดิ์นะครับ จริงๆแนะนำไปหลายคนแล้วนะครับ คุณหลานอาร์ม คุณบีมนะครับ ก็ลืมไปนะครับ เพราะไม่รู้นะครับ แล้วผมก็เพิ่งมารู้อีกนะครับว่าอ๋อ นี่อื่นๆนะครับ ก็คือเครดิตทรัพยากรเนี่ยหกสิบสาม ตอนนี้คุณณัฐภักดิ์เพิ่มขึ้นมาแล้ว พอดีผมไม่ได้บอกคุณณัฐภักดิ์แล้วผมก็ลืมนะครับ พอดีว่า แกก็ไปโหวตนะครับ เข้ามาใหม่แกก็ไปโหวตให้นะครับ ก็ทำให้พลังโหวตแกเกือบเหลือศูนย์นะครับ แล้วก็ traffic หรือทรัพยากรลดเหลือเกือบ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ต้องใช้เวลาในการชาร์จอยู่นะครับ อันนี้เป็นผู้รับผลประโยชน์อ่านี่นะครับ อย่างที่บอกเนี่ยก็คือว่าผมแนะนำนะครับ ผมได้รับในส่วนของ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในการแนะนำ เวลาคุณณัฐภักดิ์เขาโพสต์นะครับ ฮะ ก็ อ่ะไปดูโปรไฟล์สักหน่อย นี่นะครับ คุณณัฐภักดิ์ อ่าผม อ่าเขาส่งเขาส่งส่งข้อมูลมาให้ผมทางทางไลน์นะครับ ให้เขาให้ผมช่วยโพสต์ให้นะครับ ก็ มันก็โพสต์ไม่ได้เหมือนกันเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าติดอย่างที่บอกนะครับ ไม่ว่าใครจะโพสต์ให้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ เข้าไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือเรื่องเรื่องคือผมแนะนำแล้วผมก็มีรหัสของเขานะครับ ผมก็สามารถ กดช่วยนะครับ หมายถึงเป็นเป็นเหมือนอะไรอ่ะเป็นเหมือนที่ปรึกษานะครับ คอยช่วยคอยทำให้ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ อันไหนที่พอช่วยได้ก็ช่วยนะครับบางอันไหนที่ก็ต้องค่อยๆเรียนรู้กันไป แล้วถ้าถึงโอกาสหนึ่งนะครับ ที่เริ่มแข็งแกร่งขึ้นมา ก็สามารถที่จะเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับได้นะครับ แต่ว่ารหัสเดิมห้ามหายเด็ดขาดนะครับ รหัสเดิมห้ามหายนะครับ ถ้าพี่จินมาดูอยู่นะครับ ก็คือรหัสเดิมห้ามหายนะครับ ก็สามารถเอารหัสเดิมรหัสที่มีอยู่นะครับ ไปเปลี่ยนรหัสใหม่นะครับ ถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งอ่ะแข็งแรงแล้วนะครับ แล้วก็ อ่ะบอกอีกอันนึงนะครับ ไม่อยากจะบอกเลยนะครับ เอ่อเรื่องของการ รับผลประโยชน์นะครับ สามารถยกเลิกได้เหมือนกันนะครับ ผมลองเข้าไปเล่นแล้วนะครับ ว่าอ๋อโอเค สามารถยกเลิกได้นะครับ ถึงระดับหนึ่งอ่ะ ไม่อยากให้แล้วนะครับ อยากได้เต็มๆแล้วก็ก็สามารถยกเลิกได้เหมือนกัน ก็เดี๋ยวเรื่องยกเลิกเนี่ย เอ่อ เรื่องยกเลิกเนี่ย ผมเดี๋ยวผมไปหาดูอีกทีนะครับ เพราะว่าผมเคยไปยกเลิกของ ของใครไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวเข้าไปศึกษาอีกที แต่บอกบอกไว้ก่อนนะครับว่าเขาบอกว่า ตั้งเป็นผู้รับผลประโยชน์โดยอัตโนมัตินะครับ ตาม ตามบัญชีลิงก์มานะ ก็ว่ากัน อ่ะ โอเค ไปดูการ มอบหมายพลังของผมแล้วกันนะครับ ว่าจะทำยังไง ก็ ไปที่ กระเป๋าตังค์เลยนะครับ แล้วก็ มอบหมาย ให้คุณภรรยาผมก่อนนะครับ คุณภรรยาผมก็ประสบปัญหาด้วยเช่นกัน ปึ๊บ เดี๋ยวนะ ปั๊บ อ่า นี่นะครับ ผู้รับมอบหมาย ใครว่า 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 อ่า นี่นะครับ copy ไปเลย กันพลาด กันพลาดนะครับ อ่า นี่นะครับ ก็กดวาง ไม่ต้องมีแอดนะครับ เขามีแอดให้อยู่แล้ว ปึ๊บ มอบหมายเท่าไหร่ดีครับ เอาไปสัก ยี่สิบก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าเขาบอกว่าเล็กน้อย นะ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยๆแบ่งให้ลูกสาวด้วยอีกยี่สิบ ให้พี่จินสักสิบนะครับ จะลองดูว่ามันจะจะเป็นยังไงว่ามันจะขึ้นไหมนะครับ โอเค แล้วก็กดดำเนินการต่อนะครับ แล้วก็กด confirm จาก ให้ keychain นะครับ เดี๋ยวผมก็จะแนะนำอีกนะครับ ว่าจะทำยังไงได้ ก็คือถ้าเราไม่ใช้ไม่ใช้กุญแจตรงนี้ เราก็จะต้องกรอกรหัส key post หรือ key อะไรสักอย่างนะครับ ในการอนุมัตินะครับ โอเค ก็เรียบร้อยนะครับ คุณใบบัวซ่า ชื่ออะไรนะ คุณน่าจะเป็นคุณเมย์นะครับ ทักทายกันประจำนะครับ สิบสี่ นาทีที่แล้ว นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ไปดู ไปดูกัน ไปดูกันนะครับ ว่าจะขึ้นไหมอ่ะ กด refresh หนึ่งที อ่า นี่นะครับ ก็ขึ้นมา นี่เป็น ยี่สิบหก แล้วนะครับ ก็ขึ้นมา เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ คิดว่าน่าจะ โพสต์ได้อยู่นะครับ ก็คิดว่าน่าจะโพสต์ได้อยู่ นี่นะครับผลงานการโพสต์ของเขานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น D-Boost อย่างเดียวนะครับก็พลัง โหวตก็จะมีแค่เจ้าของแพลตฟอร์ม D-Boost ที่โหวตให้เยอะๆหน่อยนะครับ นอกนั้นก็แล้วก็ คุณภรรยาก็เขาโหวตไอ้โพสต์อย่างเดียวนะครับไม่ค่อยจะมีปฏิสัมพันธ์อะไรกับใครเท่าไหร่นักนะครับก็ ก็ต้องขออภัยแทนด้วยนะครับ ก็คือยังไม่ค่อยจะจะเชื่อเท่าไหร่นะครับโดนสามีบังคับให้ช่วยนะครับ ก็อย่างว่าเนาะในเมื่อเราเห็นโอกาสนะครับจริงๆคนใกล้ตัวจะต้องเป็นคนที่ทำก่อนคนแรกๆนะครับก่อนที่ผมจะต้องไปแนะนำชาวบ้านชาวช่องเขาเนี่ย นะครับ ก็อ่ะอ่ะพอแนะนำคนใกล้ตัวได้แล้วจูงใจคนใกล้ตัวได้แล้วก็โอเคเริ่มจะมีความมั่นใจนิดนึงในการที่จะแนะนำคนรอบข้างขยายออกไปนะครับ โอเคนะครับ ก็ทำให้ขยับขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับน้องแก้มใส ก็ง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการอัพ เอ่อการมอบหมายพลังให้กับ คนที่เราแนะนำนะครับแล้วก็ทำให้เขาสามารถใช้งานแพลตฟอร์มได้สะดวกขึ้นนะครับก็เดี๋ยวต้องลองดูว่าที่ผมให้ไปยี่สิบเนี่ยนะครับมันมันมันสะดวกขึ้นไหมนะครับมันยังติดขัดมันยังโพสต์ได้อยู่ไหม นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ ฝาก ให้กำลังใจกันด้วยนะครับมีอะไรสงสัยยังไงสอบถามเข้ามาได้นะครับผมก็จะพยายามหาข้อมูลเพิ่มเติมมาให้เท่าที่หาได้นะครับ ถ้าติดปัญหาเหมือนกันเดี๋ยวผมจะไปถามพี่ชาติอีกทีนะครับเพราะพี่ชาติก็ผู้เยี่ยมยุทธอยู่ในวงการนี้มานาน มากนะครับเก่งมากนะครับส่วนผมก็ เอาจากประสบการณ์ที่ทำ ที่เรียนรู้ด้วยตัวเองมาเล่าให้ฟังอีกทีนะครับอาจจะถูกต้องไม่ถูกต้องก็ ก็ต้องขออภัยนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วก็คืออ่ะที่เอามาพูดก็คือมันทำได้นะครับส่วนที่มันทำไม่ได้ที่ผมลองผิดลองถูกมาเองเนี่ยที่มันไม่ได้ผมก็ยังก็ ไม่ไม่บอกนะครับแต่จะเล่าให้ฟังว่ามันทำไมไม่ได้เอ่อทำไมมันติดปัญหา นะครับถ้าถ้ามันเกิดมีนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เอา จบจริงครับ ขอบคุณครับ
ไลค์กดติดตามให้ด้วยด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ
แล้วประกอบผมขอบคุณบัตรคีครับ
ว้า